ก็บอกว่ารักเกียรติก็บอกว่าเกียรติโดนฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังไปไกลๆทหารเนาะ
เออเออดู อะไรนะพ่อ
เป็นทหารแล้วมันก็ต้องทำหน้าที่ป้องกันประเทศชาติแล้วเนาะ
อืม ครับสวัสดีครับวันนี้ผมหัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องเดินทางไปเยี่ยม อดีตทหารพรานวิรัชเกิดเชื้อ ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะเนื่องจากพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนเนี่ยอยากให้ทหารพรานวิรัชเนี่ยช่วยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทหารพรานทั้งหมดให้ฟังใหม่มาดูเส้นทางเข้าบ้านกันนะฮะจะบอกว่าสุดๆอ่ะเส้นทางเข้าบ้านนี่สุดๆหน่อยครับเส้นทางครับ ไม่น่าจะรอดนะฮะงานนี้มานพ หัวหน้าเผ่าไม่น่าจะรอดนะงานนี้ ไม่น่าจะรอดนะฮะ ต้องมีถลายลงดินนะ
อืม
ถลายอะไรไม่กลัวกลัวถลายตกสระอย่างเดียว ตกทุ่งนายังพอทนนะตากล้อง
อืม
ถ้าตกสระนี่เราเรียบร้อยนะ
สระใหญ่ด้วยลึกด้วย
ลึกตากล้องว่ายน้ำเป็นไหมนี่
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นนะ โอ้โหนะดูเส้นทางกว่าผมเนี่ย
จะติดไหมนี่
กว่าผมเนี่ยจะได้ไปถึง บ้านของพ่อทหารพรานก็ ยากเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ววันนี้ ลำบากใจเลยครับวันนี้ลำบากใจฮะ
โอ้โห
ลำบากใจมากครับ
โอ้โหต้องโอ้โหตัว
ไม่ไหวนะ
ได้เหรอ น่าจะไม่ได้น่ะ
ไม่ได้แล้วก็ถอยไม่ได้แล้วต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะ เราถอยไม่ได้นะ
โอ้
ฮะเราถอยไม่ได้เลยนะตากล้อง
โอ้โห
เนี่ย เนี่ยคือเราต้องเดินหน้าอย่างเดียวตอนเนี้ย คือมันถอยไม่ได้นะ อืม นี่เห็นไหมมันจะถลายอย่างเดียวอ่ะ
โอ้ยไปได้ก็เธอ
ถลายอย่างเดียววันนี้ลำบากมากครับ
อืม
นี่นะถนนทางเข้าไป ไม่กลัวอะไรกลัวรถถลายครับ
เขาน่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ภาวนาอย่าให้เป็นไรแค่นั้นแหละใช่ไหม
อืม โอ้โห โอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถลายถลาย โอ้โห น่าจะปลอดภัยแล้วนะ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรอ่ะ เสียวไหม
เสียวมากเลย
โคตรเสียวอ่ะ
กลัวตกว่ามันสูงกว่า
ตกเนี่ยดูข้างๆก็สูงเหมือนเหมือนเหวอ่ะ
เนี่ยดูทุ่งนา มันสูง
นะหันหน้ามาคนขับรถเลยครับ โคตรเสียวเลยฮะตอนนี้ขับ
ดูตอนนี้ก็มีน้ำ
ดูว่าถ้าเกิดตกน้ำมาเนี่ย ตายเดียวไม่ใช่ตายธรรมดาตายโหงอะตอนเนี้ย
ขวามีน้ำซ้ายมีทุ่งนา
ขวานคือยอมตกทุ่งนาดีกว่าตกน้ำอ่ะตกน้ำน้ำลึกด้วย
โอ้ดูดิ
เฮ้ย
ดูทางดิ
โอ้โหโอ้โห ภาวนาอย่าให้ติดอะ ถ้าติดก็ไม่มีเงินอะไรอะ ไม่มีเงินจ้างรถขับมาดึงนะ
อยู่ไกลล่ะใครจะมาได้อะ
โอ้ดูเส้นทาง
โอ้โห
โอ้
สภาพ
ย รอดไหมวันนี้
ได้ไหมเนี่ยโอ้โหลุ้นมากเลย ลุ้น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 เอาลุ้นเอา
เฮ้ยติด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 
ติดอีกไหมติดอีก
ติดติด ติด
เอา
เฮ้ย
เอาทำไงอ่ะ
เฮ้ย หายแล้ว
โอ้ยจะไปรอดไหมนี่ ติดแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ยเรียบร้อย
ตายแล้วหนทาง
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเอาลุ้นลุ้นลุ้นเอาไปได้แล้วไปได้แล้วค่ะ
เกมมาได้แล้วมามามา
ไปได้แล้ว
โอ้ย
อันนี้ยังเบาๆนะคะยังติดเลย
โอ้มาถึงบ้านนักรบสักทีนะครับพี่น้องโอ้โหเส้นทางนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับวันนี้
ลุ้น
แหม
ลุ้นจนเหงื่อแตก
คือหน้าเผาอยากรู้ลุ้นจนอะไรนะ
ลุ้นจนเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ลุ้นจนเหงื่อแตกอะ
ลุ้นจนอากาศเย็นมากแต่ตอนนี้เหลือเหงื่อ
โอเคโอ้ดูดูท่านอยู่คนเดียวนะ น่าสงสารนะ
อืมดูบรรยากาศ
โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าว่า บ้านของทหารพรานวิรัชเกิดเชื้อเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นักรบสายดุดันไปตากล้องเราลงไปดีกว่า
โอเคเปิดเพลง
โอ้เสียงเพลงอะ โอ้นอนสบายอะ
ปิดก่อนเนาะ ปิดก่อนนะ
กินเลย โอ้โหก็เดินทางเข้ามาจากถนนลาดยางประมาณสัก สองกิโลได้อะ
อืม
ถนนถือเข้ามายากมากนะ
สุดยอดแล้ว
วันนี้ก็ตั้งใจมาเยี่ยมอีก ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากแบบ อยากเห็นความเป็นอยู่ของพ่อวิรัชนะมาดูความเป็นอยู่ของบ้านนี้ถึงละ อยู่คนเดียวอะส่งลงเซ็งเลงนะบรรยากาศดูดิดูบรรยากาศ แต่ก็ไม่ว่าฝนจะตกไหม ดูบรรยากาศเลยอู้เลี้ยงไก่ด้วยเออทางมาเยี่ยมพ่อเลยครับ
ตกค่ะ
ครับ
วันนี้เราเดินทางมาเยี่ยมในรอบที่เท่าไหร่ ยี่สิบมั้งนะ
<laughs> หลายรอบมาก <laughs>
มาเรามากับยี่สิบครั้งนะ มาเยอะโอ้เลี้ยงไก่ดูบ้านดูบ้าน โอ้โห นี่คือแบบตำนานนักรบเนี่ยเขาจะอยู่บ้านแบบอย่างนี้แหละอยู่เงียบๆเพราะอยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่คนเดียว
คนเดียวอ่ะ เลี้ยงไก่อ่ะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัว
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวแต่กล้องไม้ใกล้ เลี้ยงไก่เลี้ยงวัว โอ้ อ่ะเนี่ยมาดูข้างในบ้านนี่ เนี่ยมีนี่ด้วย ไอ้ไอ้ดาบทำเองหรือว่าดาบซื้อมาเนี่ย
ทำเอง
ทำเองเหรอ อ่ะมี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 พระมีพรงอะไรด้วยนะ โอ้ นี่ นี่ไก่ อ๋อถึงแล้วนี่ นี่ก็เป็น โอ้
ใครเดินตาม
ไก่เดินตามนะครับ
คือบรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศดีใช่ไหม ทางเข้ามาก็ค่อนข้างยากหน่อย
เออ
เออ
สระบัวสวยมาก บรรยากาศดี
นะสำหรับใครอยากเห็นความเป็นอยู่ก็เนี่ยจะอยู่แบบนี้นะสำหรับ เอฟ ซี คุณพ่อวิรัชเห็นความเป็นอยู่ก็เนี่ย นอนตรงนี้ นอน นอนเช้ามาก็พันยาเส้นนะ กับฟรีสไตล์ฮะ เนี่ย อันนี้ที่นั่งเล่น นี่อุปกรณ์เนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่นักรบเก่าต้องมีไหมอะไรนี่ มีดเหรอ
ไม่
พอได้ซื้อจากช่องจอมเหรอ
บัว
ขอดูนะ
สั่งเขาทำ
สั่งเขาทำเลย อันนี้อุปกรณ์ไม่เดินป่าป่ะ
อ่า
ต้องพานักรบเดินป่าซะแล้ววันนี้ ให้ตากล้องมาดู โอ้ อันนี้เรียกว่าอะไรพ่อ
มีด
นี่เหรอ
อ่าอ่า
<laughs>
ใส่ไม่ได้ฮะ
ขาดไม่ถึงแล้ว
น้ำหนัก โอเคแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นบ้าน ของ พ่อวิรัชนะครับ เขาอยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่คนเดียว
เลิกกินเหล้าเลยใช่ไหม
อืม
เอฟ ซี เยอะเลยพ่อ
อืม
เอฟ ซี เยอะนะ
ก็
เขาชอบคนนักเลงไง ชอบแบบห้าวๆนักเลงไง
เออ คนสไตล์นี้เราพูดตรงๆด้วย
<laughs> เนาะตรงๆเลยเนาะ
พูดตัวตรงๆบ่อ้อมค้อมหรอก
ไปอ้อมค้อมมาเลย
รักก็บอกว่ารักเกลียดก็บอกว่าเกลียดโดนฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังไปไกล
เออเออดูอ่ะดูอ่ะไหมไม่ห้าวไหม นี่ใน เอฟ ซี ว่าอยากฟังประวัติตั้งแต่วันตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่เป็นทหารเลยเนาะตั้งแต่ใหม่ๆเลย
ๆว่า
เออเนี่ยแต่บอกว่าโอ้แม่งไอพิธีกรยังถามมั่วใช่ไหม ฆ่าคนที่บาปไปก็ถามอย่างนี้พอ ก็ถามเล่นเนาะ ไม่อยากถามไม่เฉยฆ่าคนที่บาปไปจะไม่ต้องดราม่านะฆ่าคนก็บาปเอ้ยไม่บาปหรอกก็เป็นตามทางเรื่องอะไรทำตามหน้าที่ป่ะ
ทำตามหน้าที่แล้ว
เออ ก็ก็
ทหารเนาะ
อะไรนะพ่อ
เป็นทหารแล้วมันก็ต้องทำหน้าที่ป้องกันประเทศชาติแล้วเนาะ
อืม
งั้นเขาจะจ้างมาทำไม อืมกินภาษีประชาชนเด้ต้องดูแลประเทศชาติเนาะมีทหารไม่ทำไมก็มีไว้ปกป้องชาติบ้านเมืองแล้วเนาะเกิดมาก็เห็นเป็นทหารอยู่อย่างนี้เลยแล้วแล้วนะ รุ่นต่อรุ่นเนาะเนาะ อืม
เอาเดี๋ยวก็เอาเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอาแบบ soft ๆก่อน อ่าใครอยากรู้เกี่ยวกับประวงประวัติเดี๋ยวจัดให้หลาย อี พี นะเริ่มแต่แรกเลย อ่าใครที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามและกันช่องหัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องเดี๋ยวเจอกันกับการสัมภาษณ์อดีตทหารพรานวิรัชเกิดเชื้อนักรบสายบูต่อยยันผมร้อยไหมพ่อ <laughs> ท้าต่อยผมร้อย